สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง Amin TV อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง GrabFood นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ GrabFood ในกลุ่มของ ร้านอาหารนะครับมีออเดอร์เข้ามานะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกดพร้อมส่งสินค้าดูอีกทีหาคนขับรายใหม่ ชัดเลยนะครับออเดอร์นี้ฉันถูกยกเลิกแน่นอนเป็นจริงอย่างว่า เลยโทรหาลูกค้าว่าแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้แล้วให้ลูกค้ากดมาอีกรอบหนึ่งลูกค้าก็ดีๆนะคะกดอีกทีให้คนขับมารับจบค่ะไม่งั้นเคลมแน่นอนนะครับน่าเบื่อมาก Grab ช่วงนี้ ถ้ามีออเดอร์เข้ามาจะต้อง รอคนขับก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับนี่เลยมันเลยทำให้ คนขับหลายๆคนเนี่ยไปถึงร้านแล้ว เจ้าของร้านไม่ได้ทำรอเพราะอะไรเขากลัวว่า ไรเดอร์ยกเลิกงานเขา นะครับเสร็จแล้วเนี่ยระบบ Grab เนี่ยมันจะมีเคลมด้วยแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงคือบางร้านเนี่ยเขาจะเอาเบอร์ลูกค้าเนี่ยโทรหาลูกค้าอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าครับ ลูกค้าครับแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ไรเดอร์ยกเลิกครับเดี๋ยวลูกค้ากด มาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้มีไรเดอร์เข้ามารับนะครับนี่เลยปัญหาที่ ร้านค้าจริงๆอ่ะปัญหาเนี้ยมันเกิดมาตั้งนานแล้ว นะครับแต่ ปัญหาของ Grab เนี่ยคือไรเดอร์มันสามารถกดยกเลิกได้ โดยเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้เขาก็สามารถเลี้ยงเปอร์เซ็นต์ได้มันเลยทำให้ บางร้านอาจจะต้องรอให้ไรเดอร์มาก่อนมาเขียนออเดอร์แล้วค่อยทำ มันก็เป็นแบบนี้เลยมันเลยทำให้บางGrab บางคนเนี่ยเริ่มมีน้ำโหโมโหนู่นนี่นั่นแต่ เราเข้าใจนะว่า ถ้ามันยกเลิกแล้วมันเสียเวลาร้านค้าบางทีมันยุ่งก็ต้องโทรหาลูกค้าลูกค้าบางคนเข้าใจก็สั่งมาใหม่ ลูกค้าไม่เข้าใจก็โมโหอ่ะวางสายไปเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ต้องเข้าใจเนาะจริงๆแล้วปัญหาคือสมมุติว่าไรเดอร์ไม่มารับแล้วร้านอาหารเคลม ตัวบริษัทเสียค่าเคลมสมมติค่าอาหารเนี้ย500แล้วเจออย่างเงี้ยวันหนึ่งสัก10 100 พันหมื่นเคสทั่วประเทศอะ งบประมาณที่คุณมานั่งจ่ายตรงนี้เท่าไหร่แล้วบางร้านเนี่ย บางร้านเคลมได้บางร้านเคลมไม่ได้ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีบางร้านบ่นเคลมได้แต่ช้าหรือเคลมไม่ได้หรือไม่อยากเคลมก็มีมันแล้วแต่ร้านทั้งนั้นเลยนะครับปัญหาเนี้ยเกิดถ้า มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าค่าส่งสมเหตุสมผล นะครับ และอย่างหนึ่งก็อยากให้ Grab พิจารณานิดนึงนะครับว่า จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมโดยการที่ว่าฉันจะลดค่ารอบแล้วฉันก็จะหาคนขับใหม่เรื่อยๆและปัญหานี้คือ ไรเดอร์ใหม่เข้ามาก็ไม่มีไรเดอร์เก่าก็หนีไปวิ่งแอปอื่น นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้มาพูดคุยกันให้ฟังนะครับว่าปัญหาร้านค้าก็มี นะครับมากมาย นะครับจะแก้ปัญหายังไงร้านค้าเข้ามาดูคลิปนี้ของเฮียก็แก้ปัญหาโดยประมาณนี้ว่าไม่อยากเคลมอาหารก็อาจจะต้องโทรหาลูกค้าอีกทีหนึ่งให้กดสั่งเข้ามาใหม่ นะครับพอกดสั่งเข้ามาใหม่ปุ๊บเนี่ยให้ร้านค้าโทรหาไรเดอร์เลยครับ พี่ครับได้ของแล้วครับ มารับได้เลยเพราะว่า ไรเดอร์เก่าเขายกเลิกไปพอดีหนูทำอาหารเสร็จแล้ว รบกวนพี่รีบมาเลยนะครับ confirm นะพี่ไม่ยกเลิกนะบอกเขาไปตรงๆเลยอยากให้ร้านค้าบอกเขาไปตรงๆเลย ออเดอร์ก่อนนะเนี่ยครับ ไรเดอร์ยกเลิกพอดีหนูอ่ะให้ทางลูกค้าสั่งเข้ามาใหม่ ของพร้อมแล้วพี่สามารถเข้ามาได้เลยนะถ้าพี่ติดงานแบดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่แต่ของหนูพร้อมแล้วเข้ามาได้เลย นะครับออเดอร์นี้นะครับคนนี้ลูกค้าคนนี้นะครับ ยืนยันแล้วพูดกับเขาเป็นตรงๆอย่างมั่นใจแล้วไรเดอร์จะวิ่งมาอย่างมั่นใจว่ามารับของแล้วไปส่งให้ลูกค้าทันที นะครับอาจจะมีสินน้ำใจให้เขานิดนึงก็ได้ให้กำลังใจเขา นะน้ำขวดนึงทิป10 บาท20 บาทให้เขานิดนึงเพราะอะไรเราจะได้ไม่ต้องเก็บค่าอาหารเขาถูกไหมอันนี้ก็อาจจะสินน้ำใจนิดเล็กๆน้อยๆ อ่ะแค่นั้นเองครับ จริงใจต่อกันระหว่างไรเดอร์ร้านค้าอยู่ได้สบายโอเคนะครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้อยากให้กดไลค์กดแชร์นะครับไปในหลายๆช่องทางนะครับ Facebook นะครับกดแชร์ได้กดไลค์ได้กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าแก้ปัญหายังไงกันบ้างนะครับร้านค้าไรเดอร์นะครับแล้วแต่เลยนะครับตัวของ YouTube นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปยังพวก LINE หน้าเพจตัวเองหน้าโปรไฟล์ตัวเองได้นะครับ TikTok กด repost นิดนึงครับกดถูกใจหัวใจแล้วกดคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับโอเคครับสวัสดีครับ